สวัสดีค่ะ ดิฉันปริยาการามหิโตกับข่าวยำปักใต้ค่ะ ซึ่งเราจะรวบรวมประมวลเหตุการณ์ในภาคใต้นำมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้คลิกกันเข้ามาชมอีกครั้งทางเว็บไซต์ เอ เอส ที วี ผู้จัดการภาคใต้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะทาง เอ เอส ที วี ผู้จัดการภาคใต้เราก็ได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์สลดและสะเทือนขวัญต่อสังคมนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ขวบค่ะ ซึ่งถูกฆ่าข่มขืนที่จังหวัดตรังและขณะนี้นะคะคดีนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนเพื่อนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะและอีกหนึ่งเหตุสลดนะคะที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อผู้ชายคนหนึ่งต้องสูญเสียภรรยาและลูกไปพร้อมๆกันค่ะจากการเสียชีวิตจากการทำคลอดที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะส่วนที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไฟใต้ได้คลุกกลุ่นขึ้นมาอีกครั้งเมื่อคนร้ายได้ก่อกวนนะคะลอบวางระเบิดยิงเผาหลายจุดในพื้นที่จังหวัดยะลาและนราธิวาสค่ะเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกับเหตุสะเทือนขวัญนะคะที่จังหวัดตรังกับคดีฆ่าข่มขืนน้องเพลงเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ขวบค่ะซึ่งน้องเพลงได้หายไปจากบ้านสองวันอย่างไร้ร่องรอยนะคะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับการร้องทุกข์จากนายสุวัฒน์รำนาอายุ สามสิบหก ปีค่ะว่าลูกสาวของตนชื่อเด็กหญิงเกตมาศรำนาหรือน้องเพลงอายุ สิบเอ็ด ขวบนักเรียนชั้นป หก โรงเรียนดารุโนไทยอำเภอเมืองจังหวัดตรังได้หายตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ เก้า พฤษภาคมค่ะนายสุวัฒน์เล่าว่าเมื่อวันเกิดเหตุนะคะตนกลับจากทำงานประมาณเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาด้วยความเหนื่อยล้าจากการทำงานจึงเผลอหลับอยู่ที่ชั้นสองของบ้านค่ะส่วนน้องเพลงได้เดินไปกับคุณยายที่คอกวัวหลังบ้านห่างจากบ้านประมาณ สองร้อย เมตรเพื่อนำวัวเข้าคอกแล้วเดินกลับมาก่อนคนเดียวค่ะกระทั่งเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกาตนรู้สึกเหมือนน้องเพลงมาสะกิดเรียกจึงตกใจตื่นจึงไม่พบว่าน้องเพลงอยู่ในบ้านและได้ช่วยกันตามหาแต่ไม่พบจึงมาแจ้งความไว้เป็นหลักฐานจากนั้นค่ะวันที่ สิบสอง พฤษภาคมเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งมีคนพบศพถูกยัดอยู่ในพะอยู่ในท่อคูน้ำนะคะเจ้าหน้าที่จึงระดมกำลังทุกฝ่ายเข้าไปยังสถานที่เกิดเหตุซึ่งที่เกิดเหตุเป็นถนนทางเข้าวัดพระงามสองข้างทางเป็นป่าหญ้าป่ากล้วยห่างจากถนนใหญ่เข้าไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรภายในคูดังกล่าวพบศพผู้เสียชีวิตถูกยัดอยู่ในท่อน้ำค่ะสภาพศพนะคะมือและแขนเกร็งออกเป็นวงกว้างขางอชันเข่าศพขึ้นอืดผิวหนังบริเวณร่างกายเริ่มหลุดออกเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นศพของน้องเพลงซึ่งได้หายตัวออกจากบ้านไปเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมค่ะหลังจากนั้นนายแพทย์ชัยยุทธศักดิ์สอนชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลตรังได้ยืนยันว่าศพเด็กที่พบดังกล่าวคือศพของน้องเพลงโดยทางโรงพยาบาลได้รับการยืนยันจาก นางพนมวรรณรำนาผู้เป็นแม่นะคะทั้งนี้ยังคงต้องส่งศพน้องเพลงไปที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงค่ะและในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมจากผลการชันสูตรพลิกศพน้องเพลงระบุว่า น้องเพลงถูกคนร้ายบีบจมูกและปากพร้อมทุบศีรษะอย่างทารุณก่อนจะลงมือข่มขืนอย่างโหดเหี้ยมอีกทั้งยังปรากฏว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้มีประวัติก่อคดีทางเพศมาแล้วเมื่อหลายปีก่อนแต่สามารถต่อสู้คดีจนหลุดรอดมาได้ส่วนสาเหตุของการลงมือนะคะเกิดจากการที่คนร้ายรายดังกล่าวแอบชอบน้องเพลงมานานแล้วโดยวันเกิดเหตุน้องเพลงได้เอาแผ่นซีดีไปคืนที่บ้านคนร้ายซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านของตัวเองเมื่อสบโอกาสคนร้ายจึงได้ลงมือข่มขืนแล้วฆ่าแต่ขณะเกิดเหตุลูกชายของคนร้ายวัย สิบสี่ ปีค่ะกลับมาบ้านพอดีจึงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดโดยในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวสามผู้ต้องสงสัยเป็นคนร้ายฆ่าสังหารโหดน้องเพลงเพื่อเข้าสอบปากคำนายสุวัฒน์รำนาพ่อของน้องเพลงได้กล่าวเปิดใจว่าหลังจากนำศพไปพิสูจน์โดยทราบว่าเป็นการกระทำของเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดซึ่งเป็นบุคคลที่ตนและครอบครัวให้ความเคารพนับถือว่าจากกรณีที่เกิดขึ้นทำให้ต่อไปนี้คงไม่สามารถไว้ใจใครได้อีกและอยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะเป็นการกระทำที่โหดเหี้ยมแม้แต่เด็กผู้หญิงก็ยังทำได้ลงคอ ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้ประกันตัวผู้ต้องสงสัยฆ่าน้องเพลงแล้วซึ่งสองในสามซึ่งสองในสามคนนะคะออกจากการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่หลังจากถูกนำตัวมาสอบปากคำและตรวจสอบร่างกายยกเว้นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่มีร่องรอยถูกข่วนที่หลังเหมือนเล็บและรอยขีดที่หลังเหมือนรอยครูดกับปูน และจากการตรวจสอบผู้ต้องสงสัยรายนี้ยังพบว่ามีปัสสาวะสีม่วงด้วยค่ะจึงดำเนินคดีฐานเสพยาเสพติดไปก่อนหนึ่งกระทงนะคะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงต้องรอผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ระหว่างน้องเพลงกับผู้ต้องสงสัยทั้งสามคนนะคะซึ่งคาดว่าจะรู้ผลภายในเร็วๆนี้ค่ะพร้อมทั้งยังได้เรียกพยานอีก สองถึงสาม คนที่รู้เห็นเบาะแสความเคลื่อนไหวของผู้ต้องสงสัยมาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อีกค่ะ อย่างไรก็ตามขณะนี้นะคะคดีข่มขืนฆ่าน้องเพลงอย่างโหดเหี้ยมยังไม่เป็นที่สิ้นสุดยังอยู่ในระหว่างการดำเนินคดีและยังไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่อย่างใดทั้งนี้ทาง เอ เอส ที วี ผู้จัดการภาคใต้นะคะจะติดตามคดีสะเทือนขวัญครั้งนี้อย่างใกล้ชิดและจะนำมาเสนอความคืบหน้ากันต่อไปค่ะ อีกหนึ่งเหตุสลดที่จังหวัดภูเก็ตนะคะเมื่อญาติบุกขอความเป็นธรรมให้สองแม่ลูกกรณีแพทย์โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตทำคลอดเสียชีวิตทั้งคู่ค่ะ เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะที่หน้าโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนายนำพรอินทวงศ์อายุ สี่สิบสอง ปีค่ะสามีของนางพรทิพย์บุตรดีคำและเด็กชายอัศวินอินทวงศ์สองแม่ลูกซึ่งเสียชีวิตจากการเข้าคลอดบุตรในโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ พร้อมญาติกว่า ห้าสิบ คนรวมตัวถือรูปป้ายข้อความเรียกร้องให้โรงพยาบาลแสดงความรับผิดชอบหลังเข้าผ่าตัดคลอดบุตรจนเสียชีวิตทั้งแม่และลูกค่ะ โดยนายนำพรผู้เป็นพ่อได้เข้าไปติดต่อรับศพลูกชายก่อนจะอุ้มศพทารกน้อยอายุสองวันเดินออกมาพร้อมกับคราบน้ำตามือทั้งสองข้างกอดศพลูกไว้แน่นพร้อมกับร้องตะโกนขอความเป็นธรรมอยู่ตลอดเวลาท่ามกลางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลที่ออกมามุงดูเป็นจำนวนมากโดยขณะนั้นมีนายแพทย์สมบูรณ์หวังแต่ธรรมรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารและนายแพทย์นรากิ่งแก้วรองผู้อำนวยการฝ่ายแพทย์ได้ออกมาพูดคุยกับญาติผู้เสียชีวิตเพื่อเตรียมให้ความช่วยเหลือ นายนำพรอินทวงศ์สามีและพ่อผู้เสียชีวิตกล่าวว่าภรรยาของตนได้เดินทางมาคลอดลูกที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตโดยมีนายแพทย์อักษรย่อสอเสือ แพทย์สูตินารีเป็นผู้ทำคลอด โดยระหว่างที่คลอดแพทย์ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดลงมาตรวจภรรยาตนเพียงครั้งเดียวคือตอนเช้าเท่านั้นซึ่งก่อนหน้านั้นได้นัดว่าจะผ่าคลอดสุดท้ายให้คลอดแบบธรรมชาติและก็ทราบว่ามีการสอดยาเพื่อเร่งคลอดพอภรรยามีอาการปวดมากขึ้นก็ให้พยาบาลมาฉีดยาจนภรรยามีอาการชักเกร็งหลังจากนั้นได้ปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลากว่าสามสิบนาทีก่อนจะมาผ่าท้องเพื่อเอาเด็กออกจนทำให้เด็กสำลักน้ำคร่ำติดเชื้อและเสียชีวิตในอีกสองวันต่อมาค่ะ ด้านนายแพทย์นรากิ่งแก้วรองผู้อำนวยการฝ่ายแพทย์กล่าวว่าเหตุการณ์เช่นนี้ในทางการแพทย์บางครั้งก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากผู้รับการรักษาอาจมีอาการแทรกซ้อนดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดข้อสงสัยจึงสั่งการให้ส่งศพตรวจพิสูจน์ซึ่งน่าจะทราบผลในสัปดาห์หน้าค่ะอย่างไรก็ตามขณะนี้ศพของนางพรทิพย์ผู้เป็นมารดาญาติได้ทำพิธีฌาปนกิจไปก่อนแล้วนะคะส่วนศพของเด็กชายอัศวินบุตรชายนั้นจะรับและนำไปตั้งสวดอภิธรรมศพเป็นเวลาสามวันค่ะโดยในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคะบรรยากาศที่สำนักสงฆ์แหลมเพชรอำเภอกระทู้ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพเด็กชายอัศวินอินทวงศ์ค่อนข้างเงียบเหงามีญาติและคนบุคคลภายนอกค่ะที่ทราบข่าวทยอยเดินทางมาเคารพศพ นายนำพรกล่าวว่าขณะนี้ตนเองและครอบครัวยังคงรู้สึกเสียใจต่อการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวนะคะทั้งยังมีข้อสงสัยหลายประการโดยเฉพาะเรื่องที่ภรรยาตนได้แจ้งความประสงค์ว่าจะผ่าคลอดแต่กลับได้รับการยืนยันจากแพทย์คนดังกล่าวว่าให้คลอดเองจนมีการสอดยาเร่งคลอดและปวดท้องจนหมดสติก่อนจะเสียชีวิตทั้งสองแม่ลูกค่ะนอกจากนี้ยังเสียใจที่แพทย์ผู้ทำคลอดรวมถึงโรงพยาบาลไม่มีความจริงใจในการแสดงความรับผิดชอบโดยเฉพาะตัวแพทย์ผู้ทำคลอดเองไม่มีการติดต่อมาพูดคุยหรือแม้แต่ส่งพวงหรีดมาแสดงความเสียใจและจนถึงขณะนี้ทางโรงพยาบาลไม่ได้มีความชัดเจนว่าจะแสดงความรับผิดชอบอย่างไรบ้างตนเองจึงตัดสินใจที่จะแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมทั้งเตรียมนำเรื่องดังกล่าวเข้าร้องกับมูลนิธิปวีณาเพื่อขอความเป็นธรรมด้วยค่ะ และในเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ ในงานฌาปนกิจศพของเด็กชายอัศวินอินทวงศ์ภายในงานเต็มไปด้วยญาติและคนใกล้ชิด และชาวบ้านได้ร่วมกันแห่โลงศพจากศาลาตั้งศพออกไปตามถนนราชประธานุสรณ์จนถึงบริเวณสี่แยกสนามฟุตบอล ระยะทางประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ เพื่อร้องขอความเป็นธรรม โดยมีการถือป้ายข้อความที่มีเนื้อหาเรียกร้องให้โรงพยาบาล และแพทย์ที่ทำคลอดออกมาแสดงความรับผิดชอบ ท่ามกลางสายตาของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่อยู่บริเวณชายหาด รวมถึงผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงต่างตะโกนให้กำลังใจค่ะ ด้านนายแพทย์เจษฎาจงไพบูลย์พัฒนะผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตกล่าวว่า ขณะนี้ได้ช่วยเหลือเงินส่วนตัวไปแล้วจำนวน หนึ่งหมื่น บาท และเตรียมมอบเงินช่วยเหลือจากโรงพยาบาลในเบื้องต้นอีก หนึ่งแสน บาท ส่วนที่ญาติยังติดใจเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตนั้น จะต้องรอผลการตรวจพิสูจน์จากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจสำหรับผลการชันสูตรจะเป็นอย่างไรนั้น ทาง เอ เอส ที วี ผู้จัดการภาคใต้ก็จะนำมารายงานให้ความคืบหน้าให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ